สวัสดีชาวมนุษย์เมืองนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเม้าท์เมืองนะครับวันนี้เราอยู่ที่แยกรัชดานะครับบอกเลยว่าตอนนี้แยกรัชดารถติดแล้วนะครับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วอยากให้ทุกคนสุขกายสบายใจนะครับไม่ต้องยุ่งเหยิงเหมือนสายไฟบนเสาไฟฟ้าของเรานะครับอ่ะก่อนที่จะไปฟังเรื่องเมาส์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของเพจมนุษย์เมืองด้วยนะครับมีทั้ง Facebook ไอ จี TikTok Twitter นะครับสถานทูตเกาหลีได้ออกมาแจ้งข่าวนะครับว่าข่าวที่ได้เผยแพร่ออกมาว่าไม่เป็นความจริงนะครับที่บอกว่าแบนคนไทยบางภูมิภาคภูมิลำเนาที่ได้ไปประเทศเกาหลีนะครับตอนนี้สถานทูตเกาหลีก็ได้ออกมาแจ้งข่าวแล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับอยากให้คนไทยระมัดระวังการเสพข่าวอย่างมีสตินะครับจะได้ไม่เกิดความเสียหายใดๆนะครับพนักงาน บี ที เอส บุกเข้าทำเนียบรัฐบาลนะครับทวงหนี้กับรัฐบาลมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทกับคุณประยุทธ์นะครับว่าถ้าเจ็ดวันนี้ยังไม่เคลียร์หนี้หรือยังไม่ได้ดำเนินการอะไรจะหยุดทำการเดินรถครับผมแต่จะหยุดทั้งหมดหรือไม่หรือจะหยุดแค่ส่วนต่อขยายก็รอฟังข่าวกันอีกทีหนึ่งนะครับรวบแล้วนะครับลุงโทนี่เจ้าของวลีเด็ดไอ้หน้าสีนะครับหลังปรมมีข่าวพัวพันกับเว็บพนันนะครับแต่ตอนนี้ออกมาบอกว่าขอวอนกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับอยากขอโอกาสกับสังคมด้วยนะครับดาราเคปกระเทยล่ำให้นะครับควงคุณแม่ไปพบทนายเดชาหวังจะคืนเงินให้กับลูกค้ามากกว่าร้อยรายนะครับกรณีกล่องสุ่มและเปิดบิลจำนวนหลายล้านบาทและก็มีผู้เสียหายมากกว่าร้อยรายนะครับว่าจะแก้ปัญหายังไงจะหาเงินคืนให้ผู้เสียหายยังไงครับวันนี้คุณดีเจแมนและคุณใบเตยก็ได้เข้าพบ ดี เอส ไอ ก่อนกำหนดหนึ่งวันนะครับกำหนดการก็คือวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ให้ระยะเวลาคุณใบเตยกับคุณแมนเนี่ยถึงวันที่สามสิบกันยายนนะครับแต่คุณใบเตยกับคุณแมนปฏิเสธทั้งสามข้อกล่าวหาที่ได้รับมานะครับแต่ถ้ามีข้อสงสัยหรือมีอะไรเพิ่มเติมจะเรียกเข้ามาสอบเพิ่มนะครับก่อนหน้านี้ที่มีแผนไปสิงคโปร์ก็คือไปเที่ยวไม่ได้หลบหนีแต่อย่างใดนะครับแต่ตอนนี้ถ้าจะออกนอกประเทศให้ขออนุญาตกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับแน็กชาลีเข้าสู่โหมดหล่อและจริงจังนะครับเพราะว่าได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน account TikTok ของตัวเองบอกกับแฟนคลับและน้องๆที่ติดตามแน็กอยู่ว่าเรียนกันไปเถอะนะครับเพราะว่าใบปริญญาเนี่ยสำคัญกับชีวิตมากจริงๆนะครับตอนนี้เหล่าแฟนคลับและคนที่เข้าไปดูไลฟ์ก็ชื่นชมกับทัศนคติของแน็กเป็นอย่างมากบอกว่าดีเยี่ยมหล่อเลยแบบนี้ก็คือเป็นไอดอลของน้องๆหลายคนได้เลยครับนักร้องวง Paper Planes นะครับทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยก็ออกมาทำคลิปสอนวิธีล้างจมูกยังไงให้ถูกวิธีนะครับทำเอาคุณแม่หลายๆคนถูกใจเลยครับเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยก็ทำตามโดยไม่มีเงื่อนไขเลยเพราะว่าไอดอลออกมาทำให้ดูแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้สอนกินผักกันสักนิดนึงนะครับเด็กจะได้กินตามเพื่อประโยชน์ของร่างกายของเด็กคนนั้นด้วยครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอฝากทุกช่องทางของเพจมนุษย์เมืองด้วยนะครับมีทั้ง Facebook ไอ จี TikTok และ Twitter นะครับและไปดูว่าครั้งหน้าเราจะไปเม้าเมืองกันที่ไหนอย่างไรติดตามในศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ